สวัสดีครับ ท่านแม่ทัพครับ ผมขอถามเรื่องชายแดนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมชื่อบะนะครับ ผมอยากถามท่านแม่ทัพว่า จาก ทำไมประเทศไทยของเราเนี่ยไม่เด็ดขาดกับประเทศกัมพูชาสักทีจากที่ผมสังเกตคือประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมาหลายครั้งแล้ว และอีกอย่างทหารของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาก็ได้ลอบวางระเบิดในเขตชายแดนของประเทศไทยเราทำให้ทหารของเราเนี่ยไปเหยียบกับระเบิดและบาดเจ็บไปหลายคนขาขาดด้วยครับ และผมอยากจะถามว่าประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถแก้สถานการณ์ของชายแดนไทยกัมพูชาอย่างไรบ้างครับ ขอบพระคุณครับ
ครับปรบมือให้เพื่อนนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยน้องแสดงว่าน้องติดตามข่าวสารบ้านเมือง ของประเทศไทยเรามาโดยตลอด ชื่นชมในความรับผิดชอบร่วมกันกับ พี่ๆทหาร ชื่นชมที่น้องได้ติดตามความเคลื่อนไหว ใน การที่จะขอแผ่นดินเราคืน ลุงแม่ทัพเป็นแม่ทัพวันแรกก็ เอาแผนที่มากางว่า เขตแดนเราอยู่ที่ไหน ปรากฏว่าทหารเขมรลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาอยู่นานแล้วเนี่ยเต็มไปหมด มันเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะเป็นอดีต หรือเป็นข้อตกลงหรือเป็นความบังเอิญไม่ทราบ หรือว่าเขาไม่ทราบ เราก็มองไปต่างๆนานาแต่ที่สำคัญคือเขาล้ำอธิปไตยเข้ามาตั้งฐานอยู่เต็มไปหมด นะลุงแม่ทัพก็เลย เราไม่ได้พูดถึงอดีตว่าอย่างไร ยุคเราจะต้องพยายามให้เขาออกไป พยายามที่สุด ลุงแม่ทัพเป็นแม่ทัพ1 ปี เผอิญมันมีเหตุการณ์ที่เขา ยิงเราก่อน หลังจากที่ยิงเราก่อนลุงแม่ทัพก็ พาลูกน้องพากำลังพลพี่ๆเราทั้งหลายนี่ ถือโอกาสนี้ขับไล่เขาออกไปให้หมด เอาแผนที่มากางแล้วก็ไล่เขาไปหมดที่นี่ไม่ใช่ของเขมรออกไป ไล่ดีๆไม่ได้เพราะเขามีปืน มีรถถังเหมือนกัน ก็ต้องยิงกัน ใช้เครื่องบินใช้จรวดใช้อะไรสู้กัน จนนำมาซึ่งความบาดเจ็บและเสียชีวิตของพี่ๆเราทั้งหลาย ครั้งที่หนึ่ง16ท่านที่เสียชีวิตบาดเจ็บอีกหลายท่าน ครั้งที่สองเสียชีวิต26ท่าน รวมเป็น42ท่าน แต่ได้แผนที่ได้แผ่นดินคืนมาเกือบหมดแล้วเหลือนิดเดียว นิดเดียวนั้นอยู่ในป่าเหลือนิดนึง งั้นพื้นที่หลักๆนี้ได้หมดแล้วภูมะเขือตาเมือนทมตาควายแล้วก็ช่องอานม้า เราใช้เด็ดขาดไหมเด็ดขาดในยุคนี้ ยุคลุงแม่ทัพกุ้งเด็ดขาด แต่การขับไล่เขาออกไปเขามีปืนมีระเบิด ฝังอยู่ เราต้องรอบคอบไม่งั้นมีน้องๆเราหลายๆคนยังหนุ่มแน่นอยู่เลยขาขาดเราก็ต้องดูแลพวกเขาต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ขอให้พวกเราเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเขาด้วยแล้วก็ เรายังทำหน้าที่อยู่แล้วก็พร้อมแล้วก็เชิญชวนพวกเราไปเที่ยวเมื่อเหตุการณ์มันสงบไปดู วีรกรรมของรุ่นพี่ๆพวกเราทั้งพุทธมุสลิมได้ร่วมกันในพื้นที่นั้นๆ ครับปรบมือให้น้องที่ถาม ขึ้นมารับของที่ระลึก